แกงเห็ดปวกพี่น้อง เอาไปจ้ะ นี่ แม่เสียเสียก็ที่นี่กัน สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันจ้า มากินข้าวน้ำกันเด้อมื้อนี้ได้ต้มแซ่บได้ แกงเห็ดส้มไข่ปลาพี่น้องนี่ผู้ใดอยากได้สั่งได้เลยจ้าส้มไข่ปลา เห็นบ่จ้าส้มไข่ปลาจ้าเดี๋ยวให้ตาหน่อยตักออกให้ มาจ้า มากินข้าวน้ำกันจ้า
นี่หิวน้ำบ่ นี่หิวข้าวน้ำบ่ มาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม กินข้าวกับแพรว่า อ่ะกินส้มไข่ปลา ส้มไข่ปลา อืม เอา ว่านะ มาเด้อมาแซ่บน้ำกันข้ามเข่าใส่ เอาตัวออกนะครับอืมเสียดายพี่น้องของแสบของนัว อืม เอาตัวเนี่ย เอา ก้อยกุ้งตัวหน่อยก้อย ผมอำลำ ก้อยกุ้งเป็นอย่างที่ยังผมมาที เดี๋ยวพ่อล้างมือเดี๋ยวพ่อเอาให้แม่กินข้าวจักบาทก่อน
ไม่กินบ่
กินอยู่ เปลี่ยนกันกิน ทางมึงก็อิ่มดอก ฮะให้แม่กิน แซ่บๆจักบาท
ไม่บอก
อืม นะอืม
เสร็จก็บ่เสร็จมือแม่ลูกหนาว
ปิดพัดลม
ปิดพัดลมข่อยก็ร้อน
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง
มาจ้าพี่น้อง
พอดีลงจากเขามาทั้งสองคนครับผม น้องนี่นี่ก็ลงมาจากเขา แม่ก็ลงมาจากเขาคือกันเห็นบ่ หืม อืม มึงแม่กินข้าวนะ
ขอบคุณชุดสวยๆจาก
อืม น้องน้องสาวน้องจี โบแมน
พี่ พี่สตีเฟน
เออพี่สตีเวนซื้อมาฝากอืมนี่ พี่สตีเวนซื้อมาฝากแน่นี่เพิ่นไปเที่ยวมา
เพิ่นไปเที่ยว เพิ่นซื้อมาฝากน้อง
อืม
ชุดสวยค่ะว่า
สวยเพิ่นไปเที่ยวเอ่อเขาคอบ่
ภูทับเบิก
ภูทับเบิกอ๋อ
อยู่เขาคออยู่บ่อือหือ
เออนั่นละ เขาคอภูทับเบิกกันนะพี่น้อง อืม เพิ่นเลยซื้อมาสุดสวยอันนี้กะ เออ พี่เราฝากมากคือกัน
พี่สาวคนบ้านเดียวกัน
เออ
เรา เราไปเที่ยวลำปางเราซื้อมาฝาก
อืม ครับผม <coughs> แม่กินข้าวน้ำกันกับแพรว่าครับผมแกงเห็ดเฟียง โมเมนเห็ดปวกเด้ เดี๋ยวสิเข้าใจผิดว่าเห็ดปวก ส้มปะส้มไข่ปลาปลาร้าซับใส่กรอกนี่เมืองแพรว่ากินแต่ว่ามันดิบเนาะพี่น้องเนาะแล้วคนบ่มักดิบก็เอาไปขั่วคนเด้อ เนาะ เอาเอาเอาไปลวน เอาไปลวนใส่กับน้ำมันแล้วยังมากินก็ได้ครับผมเป็นไข่ปลาพี่น้อง
ว่าได้ใครกับแพ้
อืมขั่วใส่ไข่ก็แซ่บ ปลาร้าซับของตาหน่อยนะสามารถ เอาไปเฮ็ดเอ่อ ขั่วไข่เนาะ ขั่วไข่บ่ต้องปรุงอีหยังพี่น้อง พอดีบ่ต้องไปตำเครื่องแกงอีหยังยากบ่ต้องไปใส่พริก เอ่อ ตัก ปลาร้าซับอ่ะหรือแจ่วบองของตาหน่อยนะลงไป ใส่ผักใส่หยังกินได้เลยครับผม เป็นหยังฮ้อน ต้มเครื่องในแพรว่าไปซื้อมา บ่ซื้อมาต้มเองเด้พี่น้อง นี่นี่สงสัยสงสัยยัง ฮะโคตรสวย
ซื้อเครื่องในมามาต้มเอง
เห็นหน้านี่นี่บ่อืมอ่ะ มึง
ครับครับ
ลูกสาว ลูกสาวใครน่ารักน่าชังน่าตีหัวโลนเนาะก๊อก หัวโลนน็อกก๊อก เอาใจเอาใจแฟนคลับครับผมมื้อนี้ แฟนคลับว่าให้แพ้ว่า กินข้าวตาหน่อยเอาแน่ๆทาแน่ว่าซั่น บ่เห็นตาหน่อยเอาแน่ๆจักเที่ยเคยอุ้มลูกเคยหยอกลูกบ่ ฮะ ตาหน่อยเคยหยอกเน่ๆบ่ บ่เคยหยอกพี่น้อง ผู้ใดสิบ่เคยหยอกลูกเจ้าเนาะ หยอกประจำครับผม
ยาหอม
เป็นไร ยังไม่ได้กินอะไรเลย เตะปากเตะปากเตะปากเตะเออ
บ่อยากให้ตาหน่อยหอมตาหน่อยนวดแม่พี่น้อง
มือหนึงแต่หน่อยแกล้งแกล้งหอมเพิ่นเพิ่นให้ว่าซั่นนี่
อันนี้แล้วเพิ่นไปไล่ให้อะ
อืม เพิ่นเอ่อ เพิ่นเจ็บหนวด พักโกดแล้วตอนนี้มันกำลังขึ้นใหม่ๆมันก็ มันก็สาก
แข็งแข็ง
อีหล่ากินบ่ฮะนี่ อืมนี่ฮ้อนฮ้อนอีหลี เปิด แล้วบอกไปไกล
บอกข่อยหรือบอกพัดลม
ใช่ไหม นี่ร้อนใช่ไหมลูก
มาเด้อจ้าพี่น้อง
มื้อนี้คือบ่ตกละฝน
คือเอา
ยามมื้ออยากให้ตก
เอามื้อเนี่ยแต่ว่าบ่แดดเด้เนาะเนาะพ่อเนาะ
หึ แต่ว่าแต่ว่าเขาเจ้าว่าพายุเอ่อลูกใหม่สิเข้ามาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่แดดแห่งเอา
พายุลูกใหม่จะมีผลกระทบ ต่อ เราหรือเปล่า
บ่เพิ่นว่าบ่
พายุเออสิเข้าสู่ภาคอีสานอยู่
อือฮึ
เจ้าคือบ่กินเอ่อ แจ่วกุ้งข่อยเนี่ยลองซิมเบิ่งจักคำเนี่ย ตาหน่อยไปเฮ็ดแจ่วกุ้งแพรว่าแพรว่าเอ่อเคยได้ยินแพรว่าว่าใส่เอ่อ บักกูดนำว่าซั่นตาหน่อยผันฝานเอาเปียกว่าคิดว่ามันจั่งหอมน่ะนะ
พี่น้องว่าเราสลัดบ่
แต่ว่ามันก็ แล้วเอาน้ำเอา
เอาน้ำจิ้ม
ข้อยบ่ได้ปาดเอาน้ำเด้ข้อยฝานเอาจะเปียก
เออ
แต่ว่าก็แซ่บเด้เฮ้ยมันสิออกซ่าๆแหม
ใส่ผิวมันแหมพี่น้องผู้ใดพาใส่
อืม ซิมเบิ่งมันสิซ่า แล้วมันก็หอมออกเป็นเอ่อ รสชาติแบบจั่งใดอ่ะซ่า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 ลิ้นดี ซ่าซ่าลิ้นลิ้นดี
ก้อยกุ้งต้องเอาใส่บักกูด
น้ำน้ำมันติ
แม่นมันจังหอม
แต่หน่อยพันคิดว่าใส่ผิวมันน่ะนะ
อือ เพิ่นเฮ็ดได้แล้วเพิ่นมาถาม ฮะ อันแม่ เจ้าใส่อันเจ้าใส่อันน้ำมันติหรือเจ้าใส่อันผิวมันซั่นเอ้า เจ้าไปใส่ผิวมันซั่นบ่เออนั่นมันเป็นซ่าๆไหนบุซั่น
ซิมเบิ่ง ลองซิมเบิ่งจักคำหนึ่ง
นั่นขี้แตก
บ่ขี้แตกมันสิขี้แตกไหนมันบ่ได้ใส่อิหยัง เนาะนี่ นอนค่าเดียวนี่ เฮ้ย ตั้งแต่อาบน้ำมานอนค่าเดียว นะ นั่ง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 ตรงเนี้ยอย่าดิ้นจะไปไหน
สมไข่ปลากำลังเป็น
จะไปไหนหนูจะไปไหนหนูจะไปไหน
ตั้งแต่มัน
ยืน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 แม่ทำอะไรวะ
ตั้งแต่วันจันทร์เลยนะพี่น้อง
แม่แม่ทำอะไรวะ
เอาเลยสีเหีย
แม่ทำอะไรวะ ถ้าจะนั่งจะนั่งดูเขาก็ดู
เป็นแล้วแต่ยังบ่ทันได้แข็งดี
กำลังเสียบ
อืมหลายคนถามว่าใส่ยังไงใส่กระเทียม ใส่ข้าว ใส่เกลือ
หนูจะนอนไหมกินนมไหมลูก
เฮ็ดคือส้มปลาแล้วพี่น้อง
กินนมก่อน
มันจะว่าเป็นไข่
กินนมก่อนนะอ่ะเดี๋ยวพ่อให้กินนม
แซ่บอยู่จ้ะ
อ่ะ พ่อให้กินนมกินนมนะ กินนม นะ กินนมกินอ้ำอ้ำนมก่อน อ่า อ้ำนมนะ อ้ำนมนะ เดี๋ยวคว่ำนะ
วัตมา วัตมาบ้าน ไปนอนบ้านย่าเด้พี่น้องเมื่อคืน ไปนอนบ้านย่า นอนสีมันฝนไปแล้วฝนมันตกมาบ่ได้
ฝนตก อุ้ย กินนม เอ้า เอ้าทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะเนี่ย อืมทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะไม่ตั้งใจเลย
ลูกบ่หิวเฮ้ยลูกบ่ทันได้หิว
อ่ะ ไปเดี๋ยวจะหน่อยกินต่อ
มา
อืม
กินบ่
กินเจ้าอิ่มแล้วบ่
จ้า
ไป เดี๋ยวจะหน่อยกิน เสียบๆฮะ อ่ะต่อกันพี่น้อง
ไปกันเด้อจ้าพี่น้อง
แกงเห็ดแซ่บๆ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
กินกูไปใช้อีกเนาะกินตั้งแต่
รู้แล้วเหรอ เดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อน เดี๋ยวพ่อไปเล่นด้วย เดี๋ยวดิ้นนะ เดี๋ยวดิ้นนะ เดี๋ยวคอยมึงก่อนแม่เพิ่นไปล้างมืออยู่เดี๋ยวเพิ่นคว่ำ เดี๋ยวคว่ำนะ สุกไข่ปลา ใส่ยังฉีเลย เดี๋ยวคว่ำนะ คว่ำนะ อืม
พ่อ
อืม เอาเพื่อ
พ่อเอาน้ำบ่
เอารสซุปมาใหม่อืม ปนกุ้งไฟฮะ แค่ว่าพวกกิน อืมก็หอมหรือบุกกูด ต้นเลย
ทีนี้มองพ่อทำไมลูก ทีนี้มองพ่อทำไม
อืม
พ่อจ๋ากินข้าว
อืม อืมกัดปากเหรอ
พ่อจ๋ากินข้าว
ว่ามันเป็นระเบิดคุณนะ
ตั้งแม่ผิดบ่ ฮะ
ลูกพ่ออืมมันไปเลย
จะบอกบ่
อืม
หมดมาขึ้นอีหยัง
อืมฝนจะตก
อืม
เสียบแพ้ว่าบ่กินงูจักของเสียบพี่น้องหอมห่วยห่วย อืม ผักนี่เอามาโชว์ซะเด้อใบกะเพรา
แม่น
มันมีผักอืม
บ่มีผัก
ต้มเครื่องใน
เหลืออยู่เด้อในหม้อ
อืม แซ่บป่ะ ไว้กินโดน บักนี่เนื้อแซ่บๆพี่น้อง
เมื่อวานได้กินข้าวอยู่บ่เจ้า
<coughs> กิน ต้มมะม่าเลย
ต้มมาม่ากะเฮ็ด อันนั้นหายพี่น้องเอ้ยตาหน่อย
จะรับ ขี่รถมาเมื่อเช้าเนี่ย
เพิ่นต้มมาม่าแล้วเพิ่นเอากระปุกกระซ้อนไปไว้หลังรถ ขี่รถมากระปุกหาย
เดี๋ยวจะสอน
มันออกจากกันได้ไง
จับ มันจะปักโปงเลงโปงเลงนะ ปิวหายหมดเลย ก็หายวะ ตอนคอยจอดเมืองไรเอียงเสียงดังอ่ะ มันอยู่ข้างหน้าแล้ว มันอยู่ข้างหน้ารถแล้ว
บ่เทน้ำทิ่มเพราะว่า
หมายถึงว่ามันบ่ปิว ฮะ
บ่เทน้ำทิ่มความ
มันมีน้ำไหมอ่ะ
บ่เจ้าส่วนน้ำเบิดบ่
อืม อืม ครับ นี่น่าแซ่บๆได้กินเนาะ กินอะไรก็แซ่บ แซ่บอ่ะ ผู้ใดอยากได้ สนใจ
สั่งปุกเดียวก็ส่ง
แต่ว่าค่าค่าส่ง
แต่ว่าค่าส่งมัน ตอนไหนขายปุกละร้อย ค่าส่งแปดสิบบาทเคอรี่
อย่างหลายๆอย่างจังคุ้มพี่น้อง
สั่งหลายๆอย่างสั่ง สั่งหลายปุกก็ได้
จังคุ้ม ค่าส่งพี่น้อง
อันนี้มันบ่ทันแข็ง ให้
แต่ว่ามันเป็นแล้ว
ในบ้านปิดแล้ว ตอนไหนเฮ็ดใหม่ๆแล้วก็ส่งเลย ถ้ามันเป็นแล้วก็ เอาใส่ตู้เย็นไป เก็บได้กิน ได้โดน อืม ผมแซ่บก็แซ่บ ผมเครื่องใน หอม
<laughs> ข่อยกำลังมาผู้ใดคือคือเนี่ยนี่เนี่ยข่อยกำลังมา
เออพูดอะไรอ่ะ
คุณสร้าง
เออ ไปพี่น้องไปก่อนครับผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้ใดอยากได้มึงในคอมเมนต์เด้อแล้วตอนไหนดิ ตึงไว้ในคอมเมนต์เพื่ออยากได้เนาะสวัสดีครับ